สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่อง Jan Janjira นะคะ
Jan Janjira ทิพย์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะไปเว้ยโหค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาขุดดอกดินค่ะทุกคน เราก็มากับน้องทิพย์แล้วก็หลานสาวอีกคนนะคะ
หลานสาว
ที่ถือกล้องให้เรานะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ทุกคนเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ เพื่อไปหาขุดดอกดินใช่ไหมคะ
ใช่ดอกดิน
ค่ะและวันนี้เราก็จะเอาดอกดินนะคะ กลับมาทอดที่บ้านแล้วก็เอาไปขายนะคะ จะไปขายตรงสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
ก่อน ริมน้ำ
ริมน้ำเมยนะคะ
ริมน้ำแม่ตาวอเอ้ยริมมือ
ชายแดนไทยพม่า
เอ้ย
ชายแดนไทยพม่านะทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราขอเดินทางกันต่อนะคะทุกคนไปเลยค่ะ
โอเค นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เจอต้นมะม่วงนะคะพี่จัน
โอ้เลย
จะเป็นคน ทอดให้นะคะ
โอ้ดิ
เนี่ย ได้พี่สาวเหมือนได้พี่ชายนะคะทุกคน พี่เบี้ยร้อนเนียนอะ
เครียดอยู่แล้วค่ะ นี่มาเนี่ย โอเค
เอ๊ะพี่จันระวังเด้อ
พี่จันเนี่ย มบ
มบม <laughs> โอ้ดะ
สาวน้อยโอ้ อีหยาอีหยา
นี่นะคะทุกคนมะม่วง ป่านะคะ
ตอนนี้ เราเจอกับฝูงมด ทั้งรังเลยค่ะ เฮ้ยเท่านี้
นี่นะคะพี่จันของเราคือแข็งแรงมากเลยนะคะ เวลาไปไหนมาไหนนี่คือต้องให้พี่จัน เป็นผู้นำค่ะทุกคนแข็งแรงค่ะ
Let's go ไปกันต่อค่ะทุกคน งานทุกคน ตอนนี้เราต้องเดินขึ้นไปตรงภูเขาตรงนู้นนะคะทุกคน นู่นนะคะตรงยอดตรงนู้นนะคะทุกคน เราต้องเดินขึ้นไปนะคะ เราจะไปขุดหาดอกดินนะคะทุกคน ตรงยอดภูเขาตรงนู้นนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะ เดินทางกันต่อนะคะทุกคน
คือสเต็ปกัน แน่ ทุกคนเราก็ได้แล้วนะคะดอกแรกค่ะ
นี่ <laughs> เราก็จะไปกันต่อนะคะทุกคน
เราต่อเลยค่ะ
ต้องไปไกลมากเลยค่ะ
โอ้ยมีดอะนี่
โอ้มีเลยผุยเยเลยผุยเยผุยเยผุยเย
ฉันลืมมีด
เออเนาะ
ขุดดิขุดดิอยู่ นี่นะคะ ทุกคนดอกดินนะคะ มีเยอะมากเลยทุกคนนี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีเยอะมากเลยทุกคน นู้นนะคะก็มีค่ะ ตรงนู้นก็มีเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ ขอตัวขุดดอกดินกันต่อนะคะทุกคน นี่คือน้องทิพย์ของเรานะคะ
นี่ทุกคนทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคนเหนื่อย วิธีขุดดอกดินเนี่ยทุกคนนี่
นี่นะคะ
นี่เลยค่ะ นี่ ใหญ่มากเลยทุกคน แล้วก็จะใส่ไว้ในกระเป๋านะ เก็บไว้เยอะๆนะ
แล้วเราก็จะขุดกันต่อนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะมันมีเยอะมากค่ะทุกคน
ไปทันรุ่นไหนจ้ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เพื่อท่านผู้ชมค่ะ
ไม่เหนื่อยเหงื่อไหลเลยนะทุกคน นี่หลานสาวเราค่ะ
นี่นะคะทุกคน
ตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะทุกคน
เราก็ ให้ประมาณนี้นะคะ พี่จันล่ะของพี่จันล่ะได้เยอะไหม
พี่จานี่มีอะไรเยอะแยะในกระเป๋านี่
เยอะแยะ
มีทั้งผลไม้มีทั้งอะไรไม่รู้อะทุกคน นี่ของหลานสาวค่ะทุกคน ดอกดินพวกนี้นะคะทุกคนเราก็จะเอาไปชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็ไปขายใน งานนะคะที่ ตรงที่
ชายแดนไทยพม่า
ชายแดนไทยพม่านะคะทุกคน
ใครที่ อยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เขาจัดถึงแค่วันที่15แล้วพี่จันเนาะ
ใช่ค่ะสามารถมาเที่ยวได้นะคะหรือว่ามาอุดหนุนก็ได้ค่ะทุกคน
พี่จันกับน้องทิพย์ก็ขายของอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ค่ะ หารายได้เสริมนะคะทุกคน
ใช่
ไทยช็อตเด็ดไม่ทันนะทุกคน เลยย่อ เอาเจ้าผัวทั่วละคน นี่นะคะทุกคนดอกดินของเราค่ะทุกคน ที่เราไปหามานะคะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะทุกคนเราก็ไปหาดอกดินกลับมาแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่ของตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่ของพี่สะใภ้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะต้องเดินกลับนะคะทุกคนถ้าเราเดินไปถึงบ้านเราก็จะ ชุบแป้งทอดดอกดินนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปขายตรงชายแดนไทยพม่านะคะทุกคน
ใช่
หารายได้เสริมนะคะทุกคน นั่นแหละทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาแล้วก็จะ เดินกลับกันนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงท่าเรือแม่ตะวอนะคะ
ท่าเรือ
ทุกคนตอนนี้เราก็เอาของมาขายนะคะ ทุกคนเราจะให้ดูนะคะว่า เราเอาอะไรมาขายบ้างนะคะทุกคน
ก็เขาจะเดี๋ยวก็ถ้าทุกคนที่มาเที่ยวนะคะ ก็อยากให้มาอุดหนุนด้วยนะคะ
ค่ะมาอุดหนุนได้ค่ะ
มีทั้ง ลูกชิ้นมาม่าอะไรเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
พี่จากับน้องจิ๊บ
เป็นคนทำนะทุกคน
ขายใช่อ่ะ
แล้วเราจะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราขายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคน นะคะทุกคนเราก็ ขายลูกชิ้นทอดนะคะ ทุกคน แล้วก็ผัดหมี่นะคะ ทุกคน มีมาม่าผัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือดอกดินทอดนะคะ ที่เราทอดนะคะ ทุกคน แล้วก็มีน้ำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็ขายของทอดนะคะ เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน
อันนี้นี่ขาย <laughs>
น้องทิพย์พาทัวร์นะคะ
เดี๋ยวจะพาไปชมวิวแม่ตะวอนะคะทุกคน
ฝั่งนู้นนะคะทุกคนก็จะเป็นฝั่งพม่านะคะเขาก็จะมีงานนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะคะ
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันดูนะน่าจะสนุกแน่นอน เดี๋ยวดู
เราจะเดินตามน้องทิพย์นะ
คือตรงนี้
ในเรื่องจุดอาเกเปียถ่ายรูปรถนะพี่จ๊ะ ตรงนี้ก็คือจุดถ่ายรูปนะคะทุกคน
ตรงนี้ก็คือจุดถ่ายรูปของเรานะคะ
ใครที่
ถ่ายรูป
อยากมาก็มาได้นะคะเขาจัดถึงวันที่15นะคะทุกคน
15เดือนนี้เดือนเมษายนเนี่ย
ค่ะลองไปนั่งโพสท่าหน่อยสิคะ
ตรงนี้
ลองไปนั่งโพสท่าหน่อยค่ะ
ติ๊กติ๊ก
<laughs> นั่นแหละทุกคน
<laughs> เดี๋ยวทิปจะให้ดูมีหลายจุดนะคะทุกคน
ไปกันต่อเลยค่ะ แล้วก็มี คนมาเล่นน้ำเนี่ยนะคะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ถ่ายรูปเหมือนกันค่ะทุกคน
นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
ถ่ายแบบนี้เป็นนี้ก็ได้เป็นนี้ก็ได้ค่ะ พอเลยให้ป้าเบียร์ก่อน
นั่นแหละทุกคนเสียงที่ได้ยินก็คือ เป็นฝั่งนู้นนะคะฝั่งพม่านะคะทุกคนชายแดนเราอยู่ชายแดนไทยพม่านะคะนั่นก็คือท่าเรือแม่ตะวอนะคะส่วนนู่นก็เป็น ฝั่งพม่านะคะทุกคน นู่นก็มีเจดีย์นะทุกคนแล้วก็มีเด็กๆเล่นน้ำนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้น้องทิพย์ก็มีลูกค้านะคะ ก็กำลังขายของอยู่นะคะทุกคน เราก็จะขอขายของกันก่อนนะคะทุกคนแล้วก็มาไปตื้อมาจอย
นี่นะคะทุกคนพี่ชัยทั้งชิคก็มาอุดหนุนเรานะคะ
ค่ะมาอุดหนุนร้านค่ะเอากี่ไม้คะเอาเท่าไหร่คะ
ว่าเหรอ
เอาเท่าไหร่คะ 50 เหรอคะ
สายแล้วเอา10 ไม้ครับ 50 บาทนะครับ
เอา
50 บาทนะคะได้ค่ะ
50 บาทโอเคได้ค่ะ
ได้รถไม้เลยเนาะ
เออ
อยากจะถามว่าอร่อยไหมคะทุกคน
นี่นะคะ คุณนราวิทย์
ยังไม่ได้ชิมครับ
ยังไม่ชิมแล้วเมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้ชิมแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยโอเค
หมูกรอบฝรั่งเฮ
เมาเลย
<laughs> เมาน้ำเป๊ปซี่
เมาน้ำเป็ดซี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ สองทุ่ม 7 นาทีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็
เราไข่ของ
ขายของ
หมดแล้วนะคะอันนี้
หมดแล้วนะคะ <laughs> แม่ค้ากินหมดแล้ว
ดอกดินทอดก็หมดแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นของน้านะคะ
ใช่อ่ะ
ที่เขาน้าพี่สาวนะคะ ที่เขาฝากมาขายนะคะทุกคนอันนี้
ใช่
ดอกดินของเราที่เราทอดเมื่อกี้ก็หมดแล้วนะคะเหลือแต่ของพี่สาวนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันค่ะ
กลางคืนค่ะ นี่ค่ะ แต่ละร้านนะคะ ทุกคนเขาก็จะมาขายของกันค่ะ นี่นะคะ งานอันนี้นะคะ ทุกคนสามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ <laughs> มีถึงวันที่อะไรนะคะ
วันที่15ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะทุกคน
โอ้ย ยี่แค่ด้วยอะไรอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็จะเก็บของนะคะทุกคนแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
มาละ
ค่ะทุกคนเราก็จะเก็บของแล้วกลับบ้านนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมก
ไลค์
ด
แชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ